จากสจ๊วตสู่พระเอกค่าตัว 35 ล้าน บ้านใหม่ 10 ล้าน ฟิล์ม ธนภัทรย้ำสถานะคู่จิ้น บีน้ำทิพย์ ถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหน้าใหม่ ที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากสำหรับหนุ่มฟิล์ม ธนภัทรกาวิละ พระเอกหนุ่มสุดฮอตที่โด่งดังมาจากละคร และต่อด้วยหน้ากากแก้ว ซึ่งภายในไม่กี่ปีก็สามารถเก็บเงินสร้างบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ และครอบครัวได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ล่าสุดเจอเจ้าตัวเลยขอถามว่าสร้างบ้านไปถึงไหนแล้ว และทุ่มเงินกับการซื้อบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ รวมถึงอัปเดตผลงานกันหน่อย ช่วงนี้งานยังแน่นอยู่ เพราะว่าหน้ากากแก้วถ่ายไปออนไป เรายังถ่ายอยู่ ยังไม่ปิดกล้อง แล้วก็มีถ่ายอีกเรื่องที่เหลือคนได้เห็นทีเซอร์ไปแล้ว ตอนนี้คิวก็ 7 วันทำงานทุกวัน สุขภาพยังปกติดี ยังรับงานไหว คือรับงานหนัก เพราะว่าตอนนี้โอกาสมันมาแล้ว อย่างที่ผมเคยบอกทุกคนไป กว่าเราจะมาถึงวันนี้ เราแลกกับอะไรมาเยอะ แล้วทุ่มเทกับมันไปเยอะ ถ้ามีโอกาสเราก็อยากคว้ามันไว้ก่อน จะได้ไม่เสียใจในภายหลัง ก่อนหน้านี้เราเคยบอกว่าซื้อบ้านให้คุณแม่ ตอนนี้ซื้อแล้วครับ อยู่แถบๆทางไปสระบุรี ใกล้บ้านเกิดตัวเอง บ้านก็ใหญ่พออยู่ได้ครับ ครอบครัวเล็กๆ ราคา 10 ล้านนิดๆ เป็นหมู่บ้าน แม่เขาก็ดีใจและยินดีกับความสำเร็จ มันเป็นความฝันของผมกับคุณแม่ตั้งแต่เด็กๆแล้ว เพราะทุกวันนี้ทุกอย่างเป็นจริง แล้วมันก็รู้สึกว่ามันดีใจแล้วมันอิ่มใจในวันที่วันหนึ่ง ความฝันที่เราเคยบอกแม่ว่าจะซื้อบ้านให้แม่มันสำเร็จ และมันทำได้แล้ว ยังไม่ได้ย้าย เดี๋ยวตกแต่ง ตอนนี้ยังไม่มีเวลาเข้าไปดูบ้านเลย เพราะทำงาน 7 วัน เดี๋ยวรอหน้ากากแก้วปิดกล่อง น่าจะมีเวลาเข้าไปดูบ้านมากขึ้น เราอยากได้บ้านสไตล์โล่งๆ ไม่อึดอัด หากบ้านเสร็จแล้วก็จะย้ายไปอยู่ที่บ้านกับคุณแม่ มาถึงประเด็นดราม่าบ้าง รู้เรื่องที่เราไปคอมเมนต์รูปพี่บีแล้วแฟนคลับมาว่าพี่บีอย่ามายุ่งกับฟิล์มไหม ก็เห็นแล้วแต่ไม่น่าจะใช่แฟนคลับผมนะ เพราะแฟนคลับผมทั้งหมดไม่มีใครแอนตี้พี่บีเลย มีแต่คนที่ชื่อคนที่จิ้นด้วยซ้ำ อยากให้มีละครด้วยกันอีก อยากให้มีผลงานด้วยกัน แต่ยังไม่ได้คุยกับพี่บีเลย แล้วก็อยากบอกว่าถ้าคนคนนั้นดูอยู่ หยุดการกระทำแบบนั้นเถอะ เพราะมันคือการก่อกวน ถ้าศิลปินคนนั้นเขาแจ้งความก็สามารถเอาเท่ากับคุณได้ แล้วผมคิดว่าไม่น่าจะใช่แฟนคลับผม เพราะคนคนนี้ใช้แอคเคาท์ปลอมรูป ถ้าเป็นแฟนคลับผมจริง จะใช้เห็นชื่อแล้วรูป แล้วจะมีการแท็กคอมเมนต์อยู่บ่อยๆ